บุ๋มจะรวบรวมรายชื่อนะคะ แล้วไปยื่นให้ผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ จากนั้นให้ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเข้าครม.บุ๋มว่า หนึ่งแสนรายชื่อคงเปลี่ยนแปลงให้ครม.ดูแลอะไรได้ให้กับพวกเราความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อย่างน้อยเพิ่มความอุ่นใจค่ะ แม้ว่าจะเป็นการแก้ที่ปลายเหตุก็ตาม เราคงไม่ต้องการ เอ่อ เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วเราก็แค่แสดงความเสียใจ แต่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขอะไร ขอเป็นหัวขบวนรถไฟแล้วกันค่ะ จะพยายามผลักดันให้สำเร็จให้ได้มากที่สุด จะขอทำก่อนที่ตัวเองจะตาย
ซึ่งตอนนี้สาวบุ๋มก็เริ่มเดินหน้าโครงการด้วยการเช่าตู้ไปรษณีย์เปิดรับรายชื่อผู้สนับสนุนแนวคิดของเธอแล้วนะคะ ขณะที่เหล่าคนบันเทิงก็ขานรับโครงการนี้อย่างทันท่วงที เพราะมองว่านี่คือภัยใกล้ตัวที่ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุสลดกับลูกหลานของตัวเองค่ะ
ได้ยินข่าวนี้รู้สึกตกใจมากครับ อย่างแรกที่คิดว่านี่นี่เกิดขึ้นในเมืองไทยเหรออะไรอย่างนี้แหละก็ได้ยินมาว่าพี่พี่ปุ่มมนัดดานะครับผมก็ได้รายอ่ากำลังหาชื่อคนนะครับผมเพื่อที่ว่าจะทำตรงนี้ออกมาให้ได้จริงจังนะครับผมกั้งก็ขอเอาใจช่วยนะครับผมขอให้ทำสำเร็จนะครับผมแล้วก็ขอให้อ่าเพื่อพัฒนาให้บ้านเมืองเรามีแต่สิ่งดีๆขึ้นนะครับผม